สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านโอ้โหวันนี้ บอนสีบ้านพี่พรทิพย์นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยป้าแมวยกให้ดูสักต้นหนึ่งนะ นี่นะคะชมพูทวีปแบบนี้นะคะ FC อย่างเงี้ยน่าเก็บ เป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะนี่คือด่างประมาณนี้ค่ะคือเก็บตั้งแม่พันธุ์ได้เลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะอันนี้ด่างจัดด่าง นี่นะคะเนี่ยด่างสุดๆเลยค่ะอันนี้คือด่างแบบเป็นสีชมพูเลย
ไม่มีเขียวเลยค่ะ
นี่นะคะชมพูทวีปพี่พรทิพย์ขายต้นเท่าไหร่เนี่ยวันนี้
70 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะให้ราคา70 บาทนะคะ FC 70 บาทเนาะ ค่ะ70 บาททุกกระถางนะคะเดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ก่อนนะคะป้าแมวชอบลืมเบอร์เรื่อยเลยบางทีก็กลับหัวนะคะ <laughs> นี่ค่ะเบอร์พี่พรทิพย์จ้ะ โทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์ได้นะคะ โทรย้ำๆหน่อยนะคะ FC เผื่อพี่พรทิพย์เขาติดสายอยู่เนาะถ้าไม่ทันเดี๋ยวพี่พรทิพย์ก็อาจจะโทรกลับไปหานะคะโทร add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ค่ะค่าส่งของพี่พรทิพย์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ5กระถางส่งให้ฟรีจ้ะ ถ้า1 ถึง 4กระถาง ค่าส่ง30 บาทจ้ะ นะคะ FC ค่ะโอ้โหวันนี้สวยมากนะคะชมพูทวีปนะนี่นะหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะสวยทุกต้นเลยค่ะ FC นี่นะคะต้นนี้ดูต้นนี้สิแดงๆแบบนี้นะคะมีเขียวเห็นไหมคะอันนี้ ไม่เป็นไรหรอกเพราะหนอนมันกินหน่อยนึง <laughs> นี่นะคะสวยมากค่ะมีประมาณ8ต้นนะคะชมพูทวีป70 บาทเนาะแล้วพรหมพิมานสวยๆแบบนี้
พรหมพิมานก็70 บาทค่ะพี่แมว
มีให้3ต้นค่ะ FC นี่นะคะพรหมพิมาน70 บาท ต้นนี้จ้ะ
เจ้าปอแก้วค่ะ70 บาท
70 บาทนะคะ FC เจ้าปอแก้วโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยด่างสวยจังเลย
มงกุฎจักรพรรดิค่ะพี่แมวเอาไป70 บาทจ้า
70 บาทนะคะมีอยู่2กระถางเนาะ
ค่ะ
จ้ะต้นนี้ล่ะ
อันนั้นเพชรเจ็ดสีค่ะ100 บาทค่ะ
จ้ะเพชร7สีนะคะหลอดใหม่มากระด่างแล้วนะคะ FC 100 บาทจ้ะสวยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
FC ไปใส่กระถาง6 นิ้วได้เลยนะ เนี่ยอันของพี่พรทิพย์ทุกกระถางเลยนะคะไปเปลี่ยนกระถางใหม่หมดเลยนะเพราะเขาเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์ไปแล้วนะคะ แล้วตัวนี้จ้ะ
เทวกรรมรังรัก70 บาทค่ะ
จ้ะ
เจ้าสาวเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะเจ้าสาวเขาจะป้ายนะคะ FC จะป้ายครึ่งใบเนาะเนี่ยนะคะจะป้ายลักษณะนี้นะคะ100 บาทเนาะ
ค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
สาวนครชัยศรีค่ะต้นนี้เอาไป70 บาทค่ะ
โอ้โหเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ FC 70 บาทจ้ะ
ไอ เบญจรงค์น้ำทองค่ะต้นนั้นก็เอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
70 บาทนะคะ FC โอ้โหวันนี้ราคา70 บาท FC เจ้าจักรพรรดิจะด่างสวยๆเลย
70 บาทค่ะ
มีอยู่3กระถางนะคะ FC ต้นนี้ค่ะ
ใช่ เพชรจอมทองค่ะเอาไป250 บาทค่ะพี่แมว
วันนั้นป้าแมวบ้านป้าแมวเสือก ดันไปลืมชื่อขออภัยนะคะบอกผู้เสือกตัวเองนี่แหละค่ะป้าแมว FC โทรมาถามป้าแมวต้นลืมชื่อป้าแมวเขาจำไม่ได้อะเพชรจอมทอง
50 บาท
250 บาทเปิดด่างมาสวยแบบนี้เลยนะคะโตไปเขาจะกัดออกเป็นชมพู ป้ายเขียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ป้ายเขียวนะคะสวยมากค่ะเพชรจอมทองนะคะ
ตอนนี้จะป้ายชัดมาก
เริ่มมาชัดแล้วเริ่มชัดนะคะสวยมากเพชรจอมทองนะคะสวยๆเลยจ้ะมาต้นนี้ค่ะ
เทพโสธรค่ะ
จ้ะ
เอาไป100 บาท
ค่ะเทพโสธรจะเป็นบอนกาบนะคะเขาไม่ทิ้งกาบนะคะ FC เนี่ยนะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วเลยนะคะเขาไม่ทิ้งกาบแล้วใบเขาจะสวยด้วยค่ะ มีอยู่4กระถางจ้ะ จ้ะต่อมาด้านนี้ค่ะ
ปราสาททอง70 บาทค่ะ
ค่ะปลาถาดทอง70 บาทนะคะนี่เนาะ
อสงไขยค่ะพี่แมว100 บาท
จ้ะอสงไขย100 บาทนะคะมี2กระถางเนาะโอ้นี่ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยอยู่ในกระถาง5
มีเยอะ
นิ้วแล้วนะคะ FC ถ้าจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยนะนี่นะคะกัดสีสวยๆเลย100 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
พญาขอม
พญาขอม
50 บาทค่ะ
อู้พญาขอม50 บาทสวยจังเลย พญาขอมอ่ะเขาจะมีอย่างเงี้ยแล้วโตไปอ่ะเขาจะออกเป็นดำนะคะตอนนี้ยังไม่ดำนะเดี๋ยวโตไปจะดำมากกว่านี้ค่ะ50 บาทนะหนูโอ้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ศิลาเพชรก็50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะศิลาเพชรบ้านป้าแมวอ่ะหน้านี้เลยสวยมาก
สวยค่ะ
นี่นะคะสวยนะคะ50 บาทนะจ๊ะ ต้นนู้นก็ศิลาเพชรเนาะ
ค่ะศิลาเพชรมี4กระถาง
จ้ะค่ะมาด้านนี้ค่ะ
ต้นนี้จะเป็นสุชาดาค่ะพี่แมวเอาไป150 บาท
จ้ะสุชาดามี2ต้นนะคะ 150 บาท
ค่ะ นางรากสดค่ะ100 บาท
ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ100 บาทจ้ะนางรากสดทีวีค่ะอยู่ในกระถาง5 นิ้วหมดแล้วจ้ะ
เท้าฮีรันพันศูนย์เอาไป100 บาทจ้า
ค่ะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วเลยนะเท้าฮิรันพนาสูรนะจ้ะป้ายสวยขนาดนี้เลยค่ะ ย้ำราคา
100 บาทจ้ะ
สุนทรภู่นะคะกระถางละ50 บาทเวลากัดสีไปจะสวยมากนะคะสุนทรภู่พี่พันทิพย์มี2กระถางจ้ะทศกัณฐ์นะคะสีมาแล้วนะคะก็50 บาทเหมือนกันนะคะอันนี้ของพี่พันทิพย์เป็นไม้ที่เขาลงหัวแล้วเนาะบางที เนี่ยต้นมันจะสูงมากไปนะคะ FC เนี่ยนะคะสูงมากไปอันไหนที่ว่าตัดได้ก็ตัดไปเลยป้าแม่ก็จะตัดเลยนะคะแล้วว่า มันลงหัวแล้วค่ะมันเป็นไม้ที่ลงหัวแล้วนะคะทศกัณฐ์50 บาทเนาะ อันนี้ขุนศรีโคชคงนะคะ50 บาทเท่ากันค่ะ เวลากัดสีจะสวยมากนะพี่พันทิพย์มี
ใช่ค่ะจะแดง
จำได้ว่าเคยขายต้นแม่พันธุ์ไปครั้งหนึ่งนะ
ใช่
สวยมากนะคะขุนศรีโคชคงอ่ะ มาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นซับดียิ่งค่ะพี่แมวเอาไป70 บาทค่ะ
ซับดียิ่ง70 บาทนะคะ FC นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ50 บาท
50 บาท ค่ะ
หนุมานถวายแหวนค่ะเอาไป70 บาท
จะหักด่านล่ะ
หักด่านก็เอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
อาจารย์คงขายไหม
ยังค่ะ อันนี้ราชินีเงินค่ะ150 บาทค่ะ
สวยจังเลยเขาจะมีกาบสวยมากนะคะราชินีเงินเป็นบอนกาบสวย
เจ้าปอแก้วค่ะ70 บาท
ค่ะต้นนี้ค่ะ
เจ้าปอแก้วค่ะ70 บาทค่ะ
จากอันนี้หน้าสวยนะคะหน้าด่างบอกมาแล้วเนาะ ไก่ทองประเสริฐ
50 บาททุกกระถางเลยค่ะ
ค่ะมีอยู่6กระถางนะคะไก่ทองประเสริฐนะป้ายสวยๆแบบนี้เลยต้นนี้จ้ะ
แก้วกาลยาค่ะเอาไป50 บาทค่ะโตมาสวยมากค่ะพี่แมว
นี่คือแกะต้นแม่เนาะแก้วกัลยาจ้ะสวยๆแบบนี้เลย มาด้านนี้จ้ะ
สาวนครชัยศรีค่ะ50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะกัดสีสวยนะคะ FC เนี่ยนะคะมีอยู่2กระถางเนาะใช่ไหมเนี่ย
มีอยู่4กระถางค่ะ
อ๋อมี4กระถางนะคะต้นนี้ก็มี
ติดป้ายมาแล้ว
ด่างมาแล้วติดด่างมาแล้วนะ
ไก่มเหสวนค่ะเอาไป50
ไก่
บาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ค่ะเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะ
พัทยาค่ะเอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นศิลากนกค่ะเอาไป50 บาท
มี2กระถางนะคะศิลากนกนายทองเหม็นจ้ะ
70 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะโอ้โหอันนี้สวยมากค่ะ
เรือสุพรรณหงส์ค่ะพี่แมว350 บาท
สุพรรณหงษ์เนาะ
ใช่
ค่ะ350 บาทนะคะ FC เขามีไม้เป็นไม้สร้างหัวหมดแล้วนะคะอันนี้นะนี่นะคะสวยมากค่ะ เอาต้นนี้ก่อนเลย
พันท้ายนรสิงห์ค่ะไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะ นี่นะคะ
ค่ะ
เขาจะกัดสีมากกว่านี้นะป้าแมวเห็นสวยมากชินหน้าบัญชรจ้ะ
ใช่สวยมาก 150 บาทค่ะ
150 บาทนะคะ FC ค่ะมาด้านนี้อ๋อต้นเดิมเนาะ
จ้ะ
ต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะหนูจำชื่อไม่ได้พี่แมวไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาท
150 บาทเนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองค่ะ150 บาทค่ะไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันค่ะพี่แมว
จ้ะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะอยู่ในกระถาง5กับกระถาง6นะคะ FC คุณหญิงทองม้วนจ้ะ
100 บาทจ้า
จ้ะ
ฉัตรชินกร150 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
เพชรบ้านปทุมค่ะ150 บาท
อยู่ในกระถาง5นิ้วหมดแล้วนะคะเพชรบ้านปทุมมาจ้ะ
ใช่
ต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็น เพชร เดี๋ยวนะ
เพชรอะไร
เพชรเมืองนนท์ค่ะพี่แมวไซส์แม่พันธุ์เลยเอาไป 150 บาทค่ะ
อือหือ ด่างเลย
ด่างเหลืองมาเลยค่ะหลอดใหม่
ใช่ใช่สวยมากเอาไปงั้นนะหนูเอาไปงั้นเลย
ค่ะ
150 บาท
ใช่ค่ะ
เพชรเมืองนนท์150 บาทนะจ๊ะ เอามาต้นนี้ต้นนี้
อันนี้ปิ่นรัดค่ะพี่แมวไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะ
ค่ะต้นนี้เป็นปิ่นรัดนะคะ FC แต่ก่อนป้าแมวเคยขายไปในนามพันดาว FC ดูดีๆนะคะปิ่นรัดกับพันดาวเขาจะขายกันเนาะอันนี้ปิ่นรัดพี่พรทิพย์ขายเท่าไหร่เนี่ย
150 บาทค่ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะพี่แมว
นี่นะคะ 150 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์จ้ะ
เพชรเศรษฐีสยามค่ะ150 บาท
จ้ะต้นนี้ล่ะ
เพชรเศรษฐีสยามค่ะ
150 บาทเหมือนกันเนาะมาต้นนี้จ้ะ
ค่ะ ไอเศรษฐีพันล้านค่ะ120 บาทค่ะ
จ้ะด่างสวยขนาดนี้เลยนะอุ้ยต้นนี้ยิ่งด่างสวยเนาะ
อาจารย์เมืองค่ะ300 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
รวยล้นฟ้าค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะรวยล้นฟ้า
ไอเทวกรรมลังรักค่ะเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีทั้งหมด4กระถางนะคะนี่นะจ๊ะ4กระถางจ้ะ ต้นนี้จ้ะ
ศิลาหุ้มทอง100 บาท
มี2กระถางค่ะด่างสวยนะคะศิลาหุ้มทองจ้ะ
ค่ะ อันนี้สาวนครชัยศรีค่ะ
ค่ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
ไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ อันนี้คือต้องบอกให้ FC ฟังนะคะที่พี่มี50มี70คือว่าตอนนี้ไซส์แม่พันธุ์แล้วเขาเปิดด่างมานะคะเปิดด่างที่ขาย150นี่คือเปิดด่างมาแล้วสวย
ค่ะ ด่างสวยค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
เดสตินี่ค่ะพี่แมว300 บาทจ้า
จ้ะเดซินี่300 บาทนะคะ
ค่ะ อันนี้ณเมืองนนท์ค่ะ250 บาท
จ้ะพอดีเลย เจอเนซินี่กับนะเมืองนนท์อ้าว FC ว่ามันเหมือนกันจังเลยนะป้าแมวนี่นะคะ มันจะคล้ายๆกันนะคะ FC เห็นไหมดูเม็ดนะคะ เม็ดนะเม็ดกับใบมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เนซินี่เท่าไหร่หนู
300 บาทจ้ะ
300 บาทนะคะ FC นี่นะคะ
คอนใช้สี
สารนครชัยศรี
ตอนนี้หน้าเขียวค่ะพี่แมวเอาไป150 บาท
จ้ะแต่ว่า
ด่างสวยเลยค่ะ
ด่างสวยค่ะ ต้นในล่ะ
ไอวิมานดินค่ะ150 บาทจ้ะพี่แมว
จ้ะ
เต็มเลย
ลูกไม้เป็นฟอร์มกอแล้วเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ FC ได้ประมาณ 3 ต้นนะคะ ฟอร์มกอนี้นะเท่าไหร่เนี่ย
150 บาทค่ะ
150 บาทนะคะ มี2ฟอร์มกอจ้ะ นี่นะคะ เปิดด่างมาสวยมากค่ะ อย่างเงี้ยน่าไปเอาไปเก็บไว้ ทำเกสเขาเดี๋ยวเขาก็ออกเกสรแล้วเกสรผสมกันมันด่างสวย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นวิจิตรจินดาค่ะพี่แมว เอาไป150
จ้ะ
บาทค่ะไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
150 บาทนะคะ
เจ้าปอแก้วไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ ต้นนี้ล่ะ
เพชรสุวรรณโชติค่ะพี่แมวเอาไป้
โอ
150 บาทค่ะ
สวยมากค่ะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ150 บาทนะมีอยู่2กระถางนะคะเพชรสุวรรณโชติเอ้ย3กระถางสินี่เนาะสามกระถางเนาะ
ค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ
เจ้าจักรพรรดิไซส์แม่พันธุ์ล่ะ
เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
150 บาทต้นนี้จ้ะ
หลวงปู่แหวนค่ะ100 บาท
จ้ะ
วิมานดินตรงนี้เอาไป100 บาทจ้า
จ้ะด้านนี้
ยักษ์กูเป็นลันค่ะ70 บาท
นี่นะคะกูเป็นลัน70 บาท
มัคควาน50 บาทค่ะ
แล้วต้นในนู่นอะไร
อ๋ออันนั้นสีกาญจนาแฟนเขาเก็บ
อ๋อตั้งแม่เนาะ
ใช่ ชมพูพานคลองเมือง70 บาทค่ะ
จ้ะโอ้โหกัดสีสวยมากนะชมพูพานคลองเมืองเนี่ย
เท้าลำไพ100 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้ FC เท้าลำไพเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วเลยนะจ๊ะ
8 นิ้วก็ได้ค่ะพี่แมวแล้วใจ
8 นิ้วก็ได้เนาะมันใหญ่แล้วอะ
ไอนาราทัศน์ค่ะ150 บาท
จ้ะ
เทลาปตีค่ะ150 บาทจ้า
นี่นะคะวันนี้พี่พรทิพย์มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ FC นี่นะคะฝากเบอร์พี่พรทิพย์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์พี่พรทิพย์ไว้ท้ายคลิปด้วยนะคะ สวัสดีขอบคุณค่ะ